เอาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นับ
หนึ่ง
สอง
สองเอ้า
เอา
<laughs> ไม่พี่สามที่พี่ยืนหลังแรก
เอ้า พี่ต้องสามเหรอ
<laughs> ครับผมก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tagoling PT และก็วันนี้อยู่กับใครเอ่ย
วินครับ
แล้วก็
ดิ้นค่ะ
ในวันนี้ผมมาแก้ตัวจากไลฟ์ตอนสัปดาห์ที่แล้วใครได้ดูมั่ง
ตัวเฮียอะไรถือผีเสื้ออยู่วะ
ผมว่าเป็ดถูลำโพงเกมประกอบด้วยไฟกระพริบและกระโดด
อุ้ย มันมืดเลยสัตว์
มืดอยู่แล้วนี่นะครับผมบอกเลยสองคนนี้ไม่เคยเล่น
มีไฟฉายมาให้ก็บุญแหละ
สองคนนี้ไม่เคยเล่น Mimic มาเราจะเข้าสู่
วิน
เคยดู
บรรยากาศน่ากลัว
เคยดูแต่ไม่เคยเล่น
เราเข้าสู่บรรยากาศ
มันต้องไปทางไหนวะ
วิน
น่ากลัวไปช้าๆ
ว่าว่าว่า ว่า
อุ้ยแท็กอยู่ใกล้ๆพี่อ่ะอย่าห่างจากพี่พี่ขอร้อง
<laughs> คนกลัวผีเนี่ย
พี่ไม่ชอบอะไรแบบนี้
โอเคโอเคพี่เดินกลางเลยผมเดินหลังเอง
ไม่แล้วเราต้องทำอะไรหรอ
เดินตามผมมา ผมอาจจะเล่นเร็วหน่อยนะครับผมทุกค้น
วันนี
ปู
ตอนผมเล่นผม
เราจะมาล่าท้าผี
เดี๋ยวให้พี่ลูกตาเดินหลังเอาปะ
พี่
เอ้ยไม่ดีให้
ไม่
ตุ๊กตาเดินหน้า
พี่เดินหลัง
พี่ตุ๊กตา
อุ๊ยอุ๊ย
เดิน
เดินหน้า
ขอเดินกลางไม่
หน้า
เดินเดินหน้า
เอา
พี่จะเดินสายกลางเลย
ไม่ไม่เดินหน้าจะเดินกลาง
พี่ตุ๊กตา
เอ้า แท็กไปไหนแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยไม่ยอมวิ่งตามข้างหลังข้างหลัง
อยู่ ไปไหนอะ
วิ่งตามเดินตามมาเดินตามมาไม่วิ่งอ่ะเรา
โอ้ย
เปิดเลยเปิดเลยพี่เปิดเลย
ก็คือพี่คงกินพี่เรียกกินส้มตำอ่ะ
โอเค
<laughs> ทุกคนรออยู่นี่นะผมไปสระว่ายน้ำก่อนผมไปเอากุญแจ
โอเค
แล้วผีมันจะโผล่ตอนไหนอ่ะ
ไว้ก่อนตอนนี้ไม่โผล่
ตอนนี้มันให้เสียบรรยากาศอยู่
อ่า ผมบอกเลยผมอาจจะเล่นไวนิดนึงนะผมตอนช่วงต้นเพราะว่าผมรู้ทุกซอกทุกมุมแล้วผมต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าหลังจากเขากดไปผมไม่รู้แล้วผมเล่นว่ามันต้องเล่นยังไงนะแล้วกล้องผมอาจจะสว่างนิดนึงเพราะผมลืมไปเช็ดกล้อง
อุ๊ย
แท็ก
แมวจะร้องดังหน่อยนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินมันไอ้นี่ให้มันตัดเสียงรบกวนให้
มันตัดเสียงรบกวน
Discord อะ
แท็กมันมีแป้นบาสให้กูแต่มันไม่มีลูกบาสให้กูอะ เกมกะ
ทุกคนมา
เฮ้ยต้นไม้นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เหี้ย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 
หลังจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปชั้นใต้ดินแล้วทุกคนก็จะเจอผี
เย่
แล้วทำไมต้องเจอ
ก็เกมผี
เออเออเกมนี้แมปนี้มันสุ่มผีหลอกเนี่ยปะ
ไม่สุ่ม ไม่สุ่ม
สุ่มปะ
ไม่สุ่ม ฟิก
ไม่มันจะสุ่ม jump scare ปะ
ไม่
หรือไง
สุ่มมัน fix jump scare ตรงนี้จะไม่มี jump scare ผม spoil เลยเพราะว่าใครๆก็รู้ผมเก่ง ตรงนี้ใครอยากเข้าไปบ้าง jump scare หนักนะ
ไม่
ถอดหูฟังรอ
กูไม่เข้ากูไม่เข้า
นี่เป็นไง
ไม่เห็นเจอเฮียอะไรเลย
ผมเจอไงผมเจอ
เอาแล้วทำไมมึงโดนอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยฉันไม่อยากเข้าไปอ่ะ
เข้ามาโดนมีคนโดน
เอางี้เอางี้เอางี้ทุกคน
jump scare ไปแล้ว
ทุกคนทุกคนรออยู่หน้าประตูแล้วทุกคนรอดูตรงนี้
โอเคนะ
นี่ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ พี่พุดดิ้งด้วย
โอ๊ยไม่เอา
ไม่ยืนรอตรงนี้ยืนรอตรงนี้ทุกคนจะได้เจอกับตัวอะไรสูงสูง
เข้ามา อย่ารออย่ารอ
พี่เห็นไหมข้างหลังสวัสดีครับ
ไหนอ่ะ โอ๊ยเหี้ยแม่มึงตายสัตว์
ไม่อันนี้ยังไม่หนักพอ
เจ้ เจ้เจ้ทำไรอ่ะเจ้เป็นไรเจ้เจ้เป็นไรเจ้เอา
เจ๊ทำอะไรเจ๊
เอาเจ้แม่งหนีกู
อ้าวเชี่ยเจ๊ปิดประตูใส่กู
โอ้
อันนี้ไม่น่ากลัว
เจ๊ไม่หนีกูเลย
มันจะ
กุญแจ
มีที่หนึ่งนะครับผม
แล้วกุญแจ
มันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่น่ากลัวมากๆเว้ยตอน
อ๋ออ๋อไอ้ตรงเจวิ่งไล่ปะ
ไม่มีเจวิ่งไล่นะผมไปไม่ถึง เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าตรงไหน
เออ กู spoil <chuckles> กู spoil <chuckles>
อย่าเพิ่ง spoil ได้
เอ้าไปไหนกันแล้วอะ
ข้างล่างครับลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
<chuckles>
ข้างล่างไหนอะ
<chuckles>
พี่พุดดิ้งลงมาข้างล่าง
พี่พุดดิ้ง <chuckles>
ข้างล่างไหนวะ
หลัง
อยู่นี่โว้ย <chuckles> แม่งเอ้ยแล้วก็ยืนดูตูดเขา
ตายแล้ว
ตกใจหมดกูก็มองหาไปเถอะหลังไหนวะ
<chuckles>
อ่ะทุกคนเข้ามา
อุ้ยมืดชิบหายเลย
ก็ปกติ
<chuckles> มันตัดเลย <chuckles> มันตัด
อ๋อ
อ่ะทุกคน
เอ้ยแล้วไฟฉายกูไปไหนเหรอ
ข้าง
<chuckles>
ก็มันก็มีไฟฉายอยู่นะข้างหน้าจะเป็นผีแต่ว่ามันไม่มี jump scare
วิ่งไปเลยแล้วกัน <chuckles>
ข้างหน้าเป็นผีไม่มี jump scare พี่พุดดิ้งวิ่งดิ
ทำไมฉันวิ่งช้า
วิ่งวิ่ง
วิ่งอยู่อะ
วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนอ่ะสวย เฮ้ยพี่วินผมเจ้าของคลิปผมขอไปข้างหน้าผมอยากได้คอนเทนต์
อุ้ยนั่นไงตัวแดงๆอะตัวเหี้ยอะไรอะ
ไหนวะ
ตัวขาวครับแค่ประตูแดง
อืม
อ๋อ
<chuckles>
มันหายไปแล้ว
กูไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่
หายไปแล้ว <chuckles>
พวกเอางี้พวกเราปฏิญาณกันไม่พวกเราพนันกันไหมใคร ใครใครแบบว่าใครแบบว่าเอ้ยแบบว่าอุ้ยอันนี้ตกใจแบบใครตกใจเยอะสุดอะ
<chuckles> ใครกรีดเยอะ
คนนั้นแพ้
อืมเอ้ยพี่ผม <chuckles> อยู่กับผมไม่ต้องตกใจเออเนี่ยอันเนี้ยมันต้องวิ่งไล่มันวิ่งไล่ปะ
ไม่มีต่อไอ้ตรงถ้าเกิดไปถึงสะพานปุ๊บอะมันจะมี
ใช่
jump scare
วิ่งไปเลย
พร้อมยัง
<chuckles> วิ่งไปเลย
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยขอตั้งตัวก่อนเฮ้ยอย่าพึ่ง
<chuckles>
มานี่หันมานี่หันมานี่กลับมากลับมา
ไหนวะ <chuckles> ไม่ดุเลย <chuckles>
หันกลับมา ขอตั้งตัวก่อนดิเฮ้ย ทุกคนพร้อมนะ
อยู่กับกูไม่มีมือ <chuckles> อะไรทั้งนั้น
หนึ่งสองสามไปวู้ฮู้
<chuckles> อะไรทั้งนั้นนะ อยู่กับกูไม่มี murder เว้ย <chuckles>
กูถอดหูฟังแล้วถอดหูฟังแล้ว
อยู่กับกู วิ่งไม่รอกันเลย
คุณผู้ชมผมอาจจะตัดช่วงแรกๆออกเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันนี่ผมข้ามมาเร็วมากสวัสดีครับผีฮัลโหล
<laughs> ตกใจ โอ้เต็มหน้าเจอ
ผมอุตส่าห์บอกว่าส่งสัญญาณให้พี่สวัสดีครับผี นี่แหละคุณผู้ชมตรงนี้แหละครับผมที่ผมไม่ผ่าน อันนี้ทุกคนทุกคนทุกคนวิ่งตามผมมา
ว้า
อย่าเพิ่ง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 ผีไว้ใกล้ฟังเสียงผี
ต้องทำอะไรตรงเนี้ย
แป๊บนึงนะ มันอยู่
มันอยู่ขวาไม่มันเสียงมันเป็นโมโนพี่มันไม่รู้มันแยกเสียงไม่ออกว่าอยู่ซ้ายอยู่ขวา พี่วินกลับมาพี่วิน
กูอยู่ขวา
วินไปไหนอะ
ไปทำไมห้องกุญแจอยู่ซ้าย
เอ้า
ไปไหน กลับมา ห้องกุญแจอยู่ซ้าย
กูอยู่ตรงภาพเนี่ย อยู่ตรงภาพ
กลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาตรงภาพมันวิ่งกลับมา พี่วิ่งกลับมาก่อน
อ๋อเนี่ย
อันนี้ ไม่มีเสียงผีรอเสียงผีมาก่อนผมจะได้รู้ว่าสีผีอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
ก็วิ่งไปเลยดิเฮียรอเฮียอะไรอ่ะ
งั้น พี่รู้ไหมผีเร็วขนาดไหนอะ
มาด้วย วิ่งไม่บอกกูด้วย
ส่วนเฮียอะไร ตัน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 
มาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงนี้ตันไหน
พี่ฟังเสียง หัวใจตัวเองนะเสียงหัวใจ
เฮ้ย
เสียงหัวใจ
เฮ้ยหลงอยู่ไหนกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยอย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
นี่นี่นี่อยู่นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาผมอยู่นี่ พี่วินอยู่ไหน
ไหนวะ
ก็บอกว่าให้วิ่งตามพี่ฟังเสียงหัวใจตัวพี่วินพี่วินพี่วินข้างหลัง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 
อยู่ไหนวะ
มาตามมาตามมา
แล้วกูก็มาจากทางนี้นะเว้ยตอนแรกอะ
อันเนี้ยห้องกุญแจเดี๋ยวผมเก็บกุญแจให้ แล้วก็ต่อไปภารกิจที่ยากที่สุดคือหาห้อง ห้องที่เราต้องใช้กุญแจอันนี้ไข
มันอยู่ขวา
พี่วินพี่ตายแล้วพี่ไปจุดเกิดนะ
มันอยู่ ส่วนเฮียอะไรอะเดี๋ยวกูเดินมาใหม่
จุดเกิดตรงไหนอะ
จุดเกิดก็คือไอ้ตรงหน้าประตูอะครับผม
เดี๋ยวกูเดินมาใหม่ก็ได้ไม่สนแล้วนั่นอ่ะ
อืม
เว้ยกูโดนไล่ มันไล่กูอยู่
อ่ะสวย แต่ว่าตอนเนี้ยพี่วินต้องคอยทุกคนต้องคอยฟังเสียงหัวใจตัวเองถ้าเกิดว่าเสียงหัวใจเริ่มเต้นก็แปลว่าผีเริ่มอยู่ใกล้
อ่ะมันลอกกูแล้ว
งั้นพี่ลูกตาตามผมมา วิ่งตามผมมานะหนึ่งสองสามมา
<laughs> มันอยู่ขวามันอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้
เฮ้ย ผีอยู่ใกล้ผีอยู่ใกล้
รอกูได้รอกูได้กูกำลังไป
มามามา
จ้าเอ๋บริจ้า
ไหนไหนกุญแจ
เนี่ย
อ่าโอเค
เนี่ย
งั้นทุกคนวิ่งตามผมมาชาร์จมานะให้เต็ม คุณผู้ชมช็อตนี้จะเป็นช็อตที่ผมจะไม่ตัดอะไรออก
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ผมขี้โม้ตอนตัดต่อผมก็ตัดออกอยู่ดี
<laughs> ไม่ไม่ไม่แล้วตัดต่อมึงตัดคนเดียวด้วย
ใช่ตัดคนเดียวด้วย
<laughs> ไม่มีใครนั่งตกใจกับมึงด้วย
แล้วกูต้องตกใจ jump scare ตอนกูตัดต่ออะ ขนาดกูเล่นมาแล้วนะกูเล่นมา3-4 รอบกูยังตกใจตอนตัดต่อแบบเฮ้ยเชี่ยช็อตนี้แม่ง jump scare กูแน่เลยตัดตัดไปตัดมาเชี่ยตัดเพลินอยู่นะเฮ้ยเฮียตกใจ ทุกคนพร้อมนะ
เหมือนเดิมอะมึงตัดแกมันก็เหมือนเดิมไปไป
ทุกคนพร้อมนะถ้าเกิดว่าเจอผีถ้าเกิดว่าเจอผีผมสละชีพเอง
พร้อม
ไม่ใช่อะไรกูไม่อยากเล่น
โอเค
โอเค
เอ้า <laughs> ไอเด็กเหี้ย
พร้อมหนึ่งสองสามไป
แบบนึง
Let's go
เฮ้ยผีร้องเพลงดิเฮ้ย
เหี้ยไฟไม่บอก เนี่ยมันวืดวีดวีดอยู่เนี่ย
เฮ้ย หลบ เฮ้ย หน้าหลังหน้าหลัง
กูโดนอีกแน่เลยสัตว์เอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
อย่าเดินกลับมาดิก็วิ่งนำไปเลยดิไปทางไหนเรา
ทางนี้ทางนี้ ไปหนึ่งไปหนึ่ง ทุกคนทุกคนชาร์จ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  stamina ชาร์จมานะชาร์จมานะชาร์จมานะ
ช้านะช้านะรอนะรอนะมึงเห็นผีตรงนั้นตรงเมื่อกี้ปะกูว่าอยู่ตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละ
เฮ้ยรอก่อนดีอย่าเพิ่งไป
พี่พี่ พี่พุดดิ้ง
เฮ้ยเจอ
ชาร์จ
พี่พุดดิ้ง
เจอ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 ถอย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 วิ่งวิ่งวิ่ง
อยู่
โอ้ยมาจริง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 ไอ้เชี่ยมาจริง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 
ถอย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  ถอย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 
แล้วทำไมกูต้องอยู่หลังอะ
ถอย
อะไรอ่ะ
ถอยถอยวิ่งไปไหนก็ได้วิ่งมั่วไปเลยวิ่งมั่วเลยวิ่งมั่ว
พี่พุดดิ้ง ไปไปจุดเกิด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  ใกล้ถึงจุดเกิดแล้วอดทน
อ้าว
มานาหมดมานาหมดมานาหมด
พลังจะหมดอ่ะเขาชาร์จจะหมด
กูอยู่
เฮ้ย
อ่ะ
กุญแจกูอยู่กุญแจ
กุญแจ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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาไปนึงไปนึงมานี่มานี่มาขอบขอบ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 
ไม่มันมีไฟมันไม่มาเชื่อกูดิ
มา เข้าได้เข้าได้เข้าได้ เข้าได้ผมเคยล่อมันเข้ามาในนี้แล้วมันเข้ามา
ท้าทาย <chuckles> ท้าทาย
เฮ้ยไอ้นี่
<laughs>
ทุกคนวิ่งวิ่งไปจุดเกิดตามผมมา
อยู่กับกูไม่มีคำว่า murder
ทุกคนวิ่งไปจุดเกิดตามผมมา ไม่ได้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 มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
ไม่ตามไม่ตามกูไปก่อนแล้ว
ใจ
<chuckles>
ถ้าเกิดว่าโดนไล่นะมึง ไปหนึ่ง
กูถึงจุดเกิดแล้วเนี่ย <chuckles> กูถึงจุดเกิดแล้วเนี่ย
พร้อมนะ พี่ก็กูกลัว
<chuckles> กูถึงจุดเกิดแล้วเนี่ย
ไปดิ
พี่ มาคุณผู้ชม
แท็ก
คุณผู้ชมเราจะมา
ไปดิมันไม่มีมันไม่มีกูเดินมาเมื่อกี้มันไม่มี
แท็กแท็กนำพี่ดิพี่จะวิ่งตามวิ่งให้สุดชีวิตเลย
ตรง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 
รู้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 ไปตรงเลยมึงตรงแล้ววู้
ไปไหน
กลับแล้ว
ไปไหนกลับมา
ไปไหนอะ
กลับมาก่อน
กลับบ้านแล้วเดินตรงเลย เฮ้ย
โอ้ย
ผมมีคติผมมีคติสอนใจ
บ้าตาย
ใครมีกุญแจคนนั้นนำ
ว่า ไอ้เหี้ย <chuckles> ได้
ไป
ตามไม่ทันนะ
พร้อม
ชาร์จเต็มยังชาร์จเต็มยัง
พี่ขอ พี่ขอเป็นตัวประกอบในเกมนี้อย่างเดียวนะ
เต็มแล้ว วิ่งตามผมมาตัวประกอบก็ต้องวิ่งตามผม
วิ่งตามไม่ทันนะ วิ่งตามไม่ทันนะ
โอเค
ก็เป็นตัวประกอบที่วิ่งตามผมไม่ทันพร้อมหนึ่งสองสามไป
โอเค
รอชาร์จมานาด้วยนะอย่าลืมชาร์จมานาด้วยนะ
เฮ้ย
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
ตรงนี้ไม่ค่อยเจอวิ่งเดินช้าๆเลยก็ได้
ชาร์จชาร์จชาร์จก่อนชาร์จก่อน เสียงหัวใจเต้นเสียงใจเต้น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เสียงใจเต้นเสียงใกล้เสียงใกล้เสียงใกล้ เสียงหัวใจเต้น
วิ่งเลยไหม
อย่าเพิ่ง เดินก่อน
วิ่ง
วิ่ง
มันอยู่ล็อกนู้วิ่ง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 
วิ่ง
ตามมาตามมาตามมา
เจอแล้ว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 ขายแล้วขายแล้วเปิด
วิ่ง วิ่ง
เปิดแล้วไปแล้ว
แล้วไปแล้ว
วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยกูติดประตู
<laughs>
ต้องเป็นคนยังไงติดประตูผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านจุดนี้แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูบอกแล้วมากูมาไม่มีคำว่า murder <laughs>
แล้วอยู่ไหนอีกเนี่ย
โอเคคุณผู้ชม
เนี่ยประตูที่เรามา
ทุกคนครับ ผมบอกเลยนะ ผมไม่เคยมาถึงตรงนี้
หลังจากนี้มึงไม่รู้อะไรใช่ไหม
ใช่
แต่กูรู้
ไม่อย่า spoil ไม่เอามันไม่หนุก
<chuckles>
ไม่หนุก
โอเคโอเค
มันไม่หนุก
โอเค นับสาม
ดูหน้า ดูหน้าดูเหนียงผมด้วย
<chuckles> โอเคน้องโอเค มึงไม่ไปเอาผ้าพันคอมาใส่วะ
อืม
<chuckles>
มันไม่ jump scare มันไม่โดนวิ่งไล่ตรงเนี้ย
เดินชิวๆเดินชิวๆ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 
ตอนนี้ไม่โดนวิ่งไล่
ถ้าโดนก็ค่อยว่ากัน <chuckles>
พี่รู้หรือเปล่าพี่รู้หรือเปล่า
ถ้าโดนก็ค่อยว่า
พี่วินผมมีจะบอก
หึ หึ
ข้างหน้า
พี่รู้ป่ะตรงนี้มันเคยมีประวัติ <chuckles>
ตรงเนี้ยมันจะตรงข้างหน้ามันจะมี
ก่อนเลย
jump scare อันนึงผมเดา
อ่ะ ใช่มันมี
โอเค
โหยเอ้ยกลับแล้วไอ้เหี้ย
กูพร้อมละ
<chuckles>
กูพร้อมละ
กลับมาก่อนนี่ไงมันยืนอยู่นะ <chuckles>
เฮ้ย แป๊บนึงนะหยุดก่อนหยุดก่อนพี่วินหยุดก่อน ขอคอนเทนต์ได้ไหมสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
รอแป๊บ
อุ้ย เล่นพินเพราะจังเลยฟังเขาก่อนไหม เฮ้ยไอ้นี่ไม่ยอมฟังเขาเล่นพินก่อนเลยเฮ้ย
<laughs>
มันหายไปไหนอะ
วาร์ปหนี
มันนั่นแหละจะมาไล่เรา
มันนั่นแหละจะมาไล่เรา
เอาเหรอ
ในเนี้ยเหรอแป๊บนึงพูดคุยกับชาวนาไหนชาวนา
ซ้ายขวา
กลางไปกลาง
กลางเหี้ยเดินซ้ายดิ
กลางดิ
ไม่มันเชื่อมกัน
เชื่อมกัน
พี่พุดดิ้งเอออย่าพี่พุดดิ้ง
อุ้ยน่ารัก
หึ ตัวเหี้ยอะไรอะ
รักจังเลยอะ <chuckles>
เป็ด น่ารักจังเลยอ่ะดูหน้ามันดิอันนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะบอ
โอ้โหสัตว์
เฮ้ย
กว่าเฮ้ย
รุ่นนี้มาเยอะนะเนี่ย
เชี่ย รุ่นรุ่นนี้เฮียนนะเนี่ยรุ่นนี้เฮียน
รุ่นนี้ผิดมาเยอะเนี่ย
รุ่น อันนี้ไม่รุ่นนี้ไม่ได้ตีพ่อตีแม่
อีพวกนี้เจอชุดพี่เข้าไปก็หัวหดแล้วเนี่ยจริงๆอะ
หัวหดไม่พอ เข้าวินด้วย
<laughs>
วิ่งไม่ได้เหรอเอาวิ่งได้
อ้าวพี่ อ้าวพี่ <chuckles> พี่ไม่
ไอ้เหี้ยนี่เป็นลมไอ้สัตว์
อยู่กับเขาเหรอ <chuckles>
อ้าวรุ่นนี้
พี่ไม่อยู่กับเขาเหรอ
พี่เป็นไรอะ
เป็นลมสวัสดีครับ
พี่ตื่นก่อนพี่ฟังก่อนพี่เฮ้ยเหยียบหน้าเขาทำไมอย่าไปเหยียบหน้าเขาอินนิสัยเทคนิสัยไม่ดี
อ้าวพี่ ทำไมพี่ขา แท็กขามันหายข้างนึง
อ้าวรุ่นนี้เตะพ่อเตะแม่เนี่ย
<chuckles> ขามันหายข้าง
ไม่แล้วไอ้พวกนี้มายืนดูใต้กระโปรงผีเพื่อ
<chuckles> ไม่ผมดูขามัน
เดี๋ยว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  รู้สึกว่าอยู่ดีๆรูปปั้นมันก็หันมาจ้องเราวะ
ใช่เหรอ
ใช่ปกติไอไอ
ไม่นะ
ไม่
ไม่ มึงคิดไปเอง <chuckles>
ไม่ได้คิดไปเองไม่ได้คิดไป
อืม
ไม่
เองพูดจริง
มึงคิดไปเอง
พูดจริง
มองควยอะไร <chuckles>
โอ้ชิบหาย
เออ
ชินี่หาเรื่องผี
ก็นี่มองหน้านี่ก่อนอะ
เฮ้ยพี่วินมันเดินตามพี่วิน
อุ้ยเหี้ยลูกปั้นเดินได้ไอ้สัตว์
สวัสดีครับเดินทำพ่อ
เห็นเห็นเหมือนกันปะ เห็นเหมือนกันปะเมื่อกี้เห็นเหมือนกันปะ
เดินหาพ่อไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เดินไอ้สัตว์
เหี้ย ตกใจกูตกใจ
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
กูจะหนีเข้าบ้าน <chuckles>
ไอ้เหี้ยแม่งตัวเบลเลอร์เลยไอ้สัตว์
<chuckles> ตอนแรกกูจะวิ่งเข้าบ้านเว้ย <chuckles> กูเจอนี่กูหยุดเลย <chuckles>
เฮ้ยเจ้าตัวเบลเลอร์เลยเหี้ย เฮ้ยไปไปไป
เอามาหลังจากนี้เราอาจจะโดนไอ้พวกหุ่นเหี้ยนี่วิ่งตามนะครับ
ใช่วิ่งเลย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 
ไปเลย
มองหลังด้วยมองหลังมองหลัง
ไม่มอง
มอง
ไม่
เออ
หลังด้วย
มอง
วิ่งหาแม่มึงเหรอ <chuckles>
เอ้ยไอ้เหี้ย รุ่นนี้ตีพ่อตีแม่ตีพ่อตีแม่บ่อย
ใครวิ่งตามกูกูฉัดหมดอะ <chuckles>
กูเนี่ยวิ่งตามพี่
ไม่พูดปั้นดิเดี๋ยวทุบให้ดูไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
พี่
แท็กมึงเอาค้อนปอนมาปะ
แป๊บนึง
<chuckles>
มาน้ำหมด
หมดเหมือนกัน
ยืนชาร์จยืนชาร์จก่อนยืนชาร์จก่อนยืนชาร์จก่อน
ชาร์จอยู่ เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆมันวิ่งตามไม่ทันหรอก
ทัน
ไอ้พวกเนี้ย
ทัน
ไอ้พวกนี้มันไม่ทัน
กูอยู่ข้างหลัง
มึงอยู่หลังกูมึงไม่ได้อยู่หลังสุด
พี่นี่อยู่หลังสุด
เดินตามจริงเดินตามจริงเดินตามจริงสวัสดีครับเดินตามหาพ่อ
มองหน้ามันมองมันมองมองมอง
จำเป็นต้องมองด้วยเหรอวะ
ไม่ช่วยมั้ง ไม่ช่วยเอาแล้วเอาตอนแรกอยู่หลังสุดไม่ใช่เหรอ <chuckles>
เออตอนแรกอยู่หลังสุดไม่ใช่เหรอ
พอดีว่าพี่ชาร์จไวครับน้อง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนมาอยู่อ๋อผมรู้แล้วเหมือนว่าไอ้พวกแสงไฟอ่ะมันน่าจะกลัวแสงไฟปะ เอ๊ะ
ไม่รู้อ่ะ
เปิดไงวะ
อันนี้เปิดไงวะ เฮ้ยเนี่ยได้ละ
นี่ไง พี่เป็นคนเปิดเป็นไงพี่เก่งปะ
สวัสดีครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งนะชาร์จก่อนนะ
ชาร์จมานาก่อน
มานาชาร์จก่อนนะ
ผมรู้ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ชาร์จแล้ว
เห็นบ้านไหมเห็นบ้านไหม
ทำไม
เห็น
มึงเห็นข้างขาวขาวข้างบนไหมแท็ก
yes ผมว่าขาวๆข้างบนมันใช่ว่ะทุกคนใช่ไหม
ไหนวะ คืออะไรผีเหรอ
แป๊บนึงทุกคนผมบอกก่อนผมจะเล่นแค่ chapter หนึ่ง <laughs> ผมจะเล่นแค่บทเดียวผมแล้วผมก็จะไม่แตะ Mimic อีกเลย
โอเค
ยกเว้นแต่ว่าผม
ไม่ chapter 2มันสนุกนะเว้ย
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนรอผมมีใจเล่นก่อน พร้อมทุกคน
อะไรเลย
พร้อมนะผมนะ
วิ่งยาวถึงบ้าน
โอเค
วิ่งยาวถึง
วิ่งยาวถึงบ้าน
วิ่งยาวถึงบ้านเข้าบ้านแล้วต้องทำไงต่อ
เข้าบ้านไม่รู้
เอ้า
อ้าวชิบหายแล้ว
ดูไม่จบแค่นี้ดูไม่จบไม่ใช่แค่นี้ดูไม่จบแต่ว่ามันน่าจะเข้าบ้านไม่ได้
ก็มึงบอกห้าม spoil อ่ะ
มันน่าไม่ดิพวกมันอะเข้าบ้านไม่ได้เราอะเข้าได้
เข้าได้ ไม่ไปเลยแล้วว่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
มองคุยแล้วข้างบนอ่ะต่อยกูเปล่า
ไอ้เชี่ย
ยืนขาวเลยมึงดูดิ
ท้าผีต่อยมันเป็นคนยังไงวะ
เฮ้ย
เข้ามาเข้ามา
ตอนเราวิ่งมามันหายไปเว้ย
ไม่
ใช่มันหายไป
ใช่ใช่แท็กมันอยู่ข้างบนใช่ปะ
ใช่อยู่ข้างบนเฮ้ยไอ้นี่ก็ไป
เราจะขึ้นไปหามัน
ปล่อยกูไป
ท้าทาย
ทำไมอะ
สัตว์
เอ้ย เอ้ย
ไอ้แท็กกูเจอที่นอนมา save เตียงก่อน save แท็ก save เตียง
อะไร save เตียงอะไร
save เตียง save เตียง
ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ติด GTA
GTA เหี้ยมาครับไอ้สัตว์ โอเคขวาตันไปเลย
อยู่ไหนอะพี่อยู่ตรงประตูทางซ้ายอะพี่อยู่คนเดียวอะ
ก็บอกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตกใจ
ขวาตัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวผม
แบบไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ผมขอประเดิมผมขอประเดิม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ผมขอประเดิม พีนเปิดเลย
ประเดิมอะไร
เอ้า
มันจะไม่โผล่มาใช่ปะ
บอกมันจะประเดิม
ตัวเหี้ยอะไรอะ
cutscene เนี่ยจากโรงแรม
เหนียวจองโรงแรม
ทำไมกูอยู่ดีๆกูมาอยู่
ตกใจ
แท็ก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 
ในโรงแรม ว่า ว่า
มีผีนะ
เฮ้ยไม่ไปแล้วไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วกลับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยผ่านยากด้วยไอ้เหี้ย
ทำไม
เพราะแม่งเร็วกว่าตัวนั้นไง
เอาอย่างงี้ทุกคนอย่าเพิ่งทำอะไรทุกคนอย่าเพิ่งทำอะไร
ใครปิดประตูใครปิดประตู
ผมไม่ได้ปิดผมไม่ได้ปิดผมไม่ได้ปิด
พี่ก็ไม่ได้ปิด
ใครปิดประตู
เอาอย่างงี้ทุกคนทุกคน
พี่ไม่ได้ปิด
ยืนอยู่นิ่งๆยืนอยู่นิ่งๆในเกม
ไอ้เชี่ยนี่มันเล่นกูแล้ว
ผมจะขอศึกษาคุณผู้ชมผมขอเวลา5 ทีผมขอศึกษา
เข้าลิฟต์ละ
เฮ้ย
กูเข้าลิฟต์ละ
ชินี่รีบ
วิ่งแล้วมาซ้ายเลยมาซ้ายเลย
ไปหนึ่งนะพอ
แพ็คนำ
พี่ตาพร้อมนะ
ไม่
พร้อม
เชียร์
มันไม่มีอะไร
พร้อมนะหนึ่ง
วิ่งมาแล้วก็มาซ้ายเลยกูรออยู่เนี่ย
เอาหนึ่งสองสาม record ครับ วิ่งวิ่งวิ่ง
ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้าย
วิ่งแบบพี่หม่ำซ้าย
ซ้าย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 
ซ้าย
<laughs>
โหแล้วเพลงในลิฟต์แบบไม่เข้ากับบรรยากาศเกมกูเลยอะ
ปู
อุ้ยตกใจจริงนะ
ปู
มาไอตรงนี้แหละไอตรงนี้แหละต้องเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวชาร์จมานาก่อนดิ
ฮะ
รีบกันจังอะ
ช้าแล้ว
รีบกันจังอะ
เจอตรงนี้เจอพร้อมนะ
ไม่เจอ
เจอ
ขวาแล้วก็วิ่งขวาไปเลย มันอยู่ซ้ายมั้ง
ขวา
ขวาเลย
ไป รีบไป
วิ่ง
ขวาแล้วก็ขวานะ
ขวาแล้วขวาไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายกลับซ้ายกลับซ้ายให้
อุ้ย แม่แม่
ซ้าย
ไวเลย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
กลับซ้ายให้
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ไวเลย
ซ้ายซ้าย
กลับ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 
<chuckles>
เชี่ยดีดพินให้กูฟังไอ้สัตว์
โอ้ย
ลิฟต์ปกติที่
กูบอกแล้วมันจะมารอไม่ไม่ไม่ตัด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 
ตัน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 กลับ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 
ไอ้เหี้ยเราจะวิ่งกลับไปยังไงมันก็วิ่งตามมาดิ
ตัด
ไม่ไม่ไม่วิ่งตามมามันไม่วิ่งตามมามันไม่วิ่งตาม อย่าบอกกูต้องเข้าห้อง ต้องหาห้องที่เปิดได้เหรอ
ไม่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 ตรงไม่ตรงนี้มันคือ safe zone วิ่งต้องวิ่งมาตรงนี้
อ๋อ รู้แล้ว เราจะต้องล่อมันมาให้มันมาทางซ้าย
เอาแบบนี้ปะเดี๋ยวกูรอให้
ผมรอให้
เดี๋ยวพี่ยืนดูก็ได้
พี่ตาหรอก <chuckles>
พี่
ไม่ <laughs> ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่
ไปหนึ่งไปหนึ่ง เปล่า เอาอย่างนี้เป่ายิงฉุบขอให้กระดาษพร้อมหนึ่งสองสาม
ไม่เอา
มาแล้ว มันเดินมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยถอยมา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 ไปเลยวิ่งสวนเลยวิ่งสวนวิ่งสวนวิ่งสวน
ไปวิ่งวิ่งสวนวิ่งสวน
กูตาย
<chuckles>
พี่วิ่งไม่ทัน
ไอ้สัตว์เอ้ย ตกใจไอ้สัตว์
กูกำลังรันกูกำลังรัน ซ้าย
อันนี้ใช่ อันนี้
ซ้าย
เฮ้ยขึ้นมาชั้น
มันกำลังตามกูมาตามกูอยู่
ที่หนึ่งเลยเหรอ
ตามกู
มาชั้นที่หนึ่งเลยเหรอ
กูเข้าลิฟต์แล้วโอ้ยเหี้ย <chuckles>
แป๊บนึงแล้วถ้าเกิดว่าตายทีมาชั้นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เชี่ย
เอ้ยกูมาแล้วนะ <chuckles> กูมาแล้วนะ <chuckles>
เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ตกใจตกใจหนักเลยเอ้ยแต่ว่า ผมรู้สึกว่า jump scare มันไม่ได้หนักเท่า
อืม
ตอนนี้มันอยู่ไหนขวา
เออมันวิ่งกลับไปแล้วมันวิ่งตามกูมาเมื่อกี้
ก็แปลว่ามันอยู่ขวาดิ
เฮ้ยแท็ก แท็กไปล่อมันดิ
พี่อะล่อเอางี้
ไม่ไม่รอมันวิ่งผ่านมารอวิ่งผ่านมาให้มันไปชนกำแพงก่อนแล้วค่อยวิ่งออกไปเลย
พี่คิดว่ามันจะง่ายพี่คิดว่า
ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ชิดขวา
ไปนึงไปนึงพี่ตุ๊กตาอย่าพึ่งพี่ตุ๊กตาอย่าพึ่ง
วิ่งตามทาง
มาค้อนกันไกลกระดาษ ไปไหน ค้อนกันกระดาษ
พี่แอบดูมันอยู่
อ้าวมารอมาวิ่งมาดีกว่า
กันกัน
รอฟังเสียงพินพร้อม
เออ
อ้าวค้อนกันไกลกระดาษพร้อมหนึ่งสองสามค้อน
กันไกล
เรียบร้อยไปรอ
แพ้ไง
รอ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 
ขนาดลง
ทำไงอะ
ไม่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 มันวิ่งตาม
มันจะมาจากทาง
pattern ของมัน <coughs> มันไม่ได้วิ่งตามคนวิ่งตาม
ชี่แล้ว
pattern
อ่ะได้ถ้าเกิดว่ามันมี pattern เนี่ย
ไหนมันไม่เห็นวิ่งออกมาเลย
ไม่ต้องรอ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 
ถ้าเกิดว่ามันมี pattern งั้นเราก็ยืนรอ
มันต้องให้เห็นคนก่อนหรือเปล่า
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
วิ่งเลยสวนเลยวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งวิ่ง
สวนเลยมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาตามมาตามมาตามมา
วิ่ง
ตามมาตามมาชิดขวาชิดขวาชิดขวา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 อย่างเดียวขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียว
ขวา ขวา ซ้าย
มันขวาไม่ได้พี่มันขวาไม่ได้พี่
ซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้าย
ใช้สมาธิอยู่
แล้วก็ทางนี้ซ้าย
พิวตาซ้ายพิวตาซ้าย
ซ้าย
เข้ามา
เหี้ยเหี้ยไหนวะ
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์มาเข้ามาเข้ามา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตื่นเต้นชิบหายเลยแป๊บนึงนะ
ช่วยจำแผนที่ให้หน่อยดิ
แป๊บนึงอ่า
มึงเห็นปะมึงเห็นทางออกปะ
รู้แล้ว แป๊บนึงนะตอนนี้เราอยู่ข้างล่างสุดใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เราอยู่ข้างล่างสุด
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง
เราต้องวิ่งขึ้นไปซ้ายขึ้นซ้าย
เอาอย่างนี้แป๊บนึง ชิด
ขึ้น
ชิดซ้าย
ชิดซ้ายใช่ไม่ชิดซ้ายชิดซ้ายเออใช่ใช่ชิดซ้าย
ชิด แป๊บนึง ชิดซ้ายพอเจอห้องสี่เหลี่ยมสามห้องติดกันเราจะต้องชิดขวาเราต้องชิดขวาตลอด
ตรงนี้น่าจะเป็น ไอตัวปีนกำแพงปีนเพดานมั้ง
กูเกลียดตัวปีนเพดานตัวเหี้ยอะไรที่ปีนเพดานกูเกลียดหมด
ตรง นะตรงซ้าย
ทุกคน
ตรง ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ตรง
โอ้กากกากกากไม่ยอมใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
ขวา
โทรศัพท์ก็มี
แคปที่เหี้ย
เดี๋ยวผมจะบอกให้พี่วินพี่วินวิ่งไปพี่วินวิ่งไป
บอกทางบอกทางบอกทางมา บอกทางมาบอกทางมา
อ่า ไปซ้าย
ทางแยกทางแยกทางแยก
ซ้ายขวา ขวาขวาซ้าย ซ้ายตรงไปให้สุดเลย ตรงสุดตรงสุดตรงสุดพี่ตุ๊กตาอยู่ไหนเอาอยู่ข้างอยู่
ซ้ายแล้วก็ซ้าย
ตก โอ้ย
อุ้ยเหี้ย
เชี่ย สัตว์เอ้ยตกใจ ไปเลย
แท็ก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 เร็วแท็กแท็กเร็ว
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา ถ้าเกิดว่าถูกต้องมันต้องมีทางซ้ายโอเคไปซ้ายไปนึงขอชาร์จมานะชาร์จมานะชาร์จมานะ ชาร์จมานะรอด้วย
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
อุ้ยเชี่ยใคร
แล้วก็ซ้าย
นั่นแหละซ้าย ซ้ายซ้ายทางอุ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย
แม่ <laughs> แล้วขวาปะ
ขวา
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไปนึงมานายังไม่เต็ม
แท็ก
ขวา
อะไร อะไร
ผมเกรงว่าผมน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ กลัวไม่ใช่แหละ
อืมใช่ดิใช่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 วิ่งเลยวิ่งวิ่ง
กลัว ใช่เฮ้ยไอ้เชี่ย
วิ่ง
พี่รู้เปล่าผมบอกทางมั่วนะ
วิ่ง
ผมตอนแรกพอตอนแรกผม
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยอย่างน้อยแล้วก็ว่าจุดเกิดนะเว้ย
อืมต่อ ทำไมมันคุ้นๆวะ
<chuckles>
อืม
ไอ้
พี่วินแป๊บนึงผมรู้แล้ว
ทางกลับมาลิฟต์เดิมกูอุตส่าห์ดีใจนึกว่าเจอลิฟต์ใหม่
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ก็คือลงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ยนี่
ตรงไปแป๊บนึงเดินช้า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 ๆค่อยๆเป็น
ไอ้เหี้ยนี่ ไม่เดี๋ยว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  ใช่จริงด้วยไอ้เหี้ย
มันคือทางเดิม
คุ้นๆไอ้เหี้ยคุ้น
มึงกลับมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ๆเอาไปไปไป
โอ้ มึงเปิดมึงเอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วมึงก็เปิดดูดิ
เปิดดูแล้วเปิดดูแล้วเปิดดูอยู่แต่ว่าพี่วิ่งเร็วอ่ะ
นี่ดูแล้วใช่ปะถามจริง
พี่วิ่งเร็วจนผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะ เพราะผมไม่ได้จำอะไรเลยไป
ขอจำใหม่
งั้นตรงไป
ซ้ายขึ้นปึ๊บปึ๊บแล้วตรง
ตรงซ้าย ตรงเอางี้ตรงซ้าย
เคมา บอกทางมาบอกทางมา
เอางี้เอางี้อ่ะค่อยๆค่อย
ไม่มันไม่มีตัวไล่มันไม่มีตัวไล่เดิน
ๆเฮ้ยเดิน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 ทำไมเดินแล้วกูอยู่ข้างหลังสุดอะ ซ้าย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 
ไอ้เหี้ยมึงมาตรงนี้ไงมึงเลี้ยวขวาตรงนี้ไง
ซ้ายแล้วขวา
ไอ้เหี้ยรีบเลี้ยวขวาไปไหนวะ
ขวา
มันตันไม่ใช่เหรอมันตัน
ขวา แล้วก็ตรงไป เปิ้ลนะอ่ะโอเคตรงไปจะทางแยกเลี้ยวขวา แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งหยุด
ทำไมมันเหมือนวนๆวะ
แน่นะ
หยุด
แท็ก
หยุด
ขวาหรือซ้าย
ทำไมห้องมันไม่ตรงกัน ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตรงไปจะเจอทางแยก ถ้าเกิดเจอทางแยกเลี้ยวขวาไม่ได้เลี้ยวซ้าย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 พูดผิดพูดผิดพูดผิดเฮ้ย
อือฮึ
ถ้ามึงพาวนกลับไปที่จุด
แล้วไปขวา
วิ่งดีเฮียรอควยแล้วมันกระพริบแล้วเมื่อกี้
ขวาขวาเฮ้ยขวาเฮ้ย
เร็ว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 
ขวา ขวาขวา ซ้าย
ถ้ามึงพากูกลับไปจุดเกิดอีกนะ
ขวา
ขวาหรือซ้าย
วิ่งไวชิบหายเลย ช่วยด้วย
ทางไหนทางไหน
ซ้ายเลยกูวิ่งซ้ายเลยกูไม่สนแล้วกูวิ่งซ้ายแล้ว
โอ้ยมานาหมดมานาหมด
เว้ยมันวิ่งไปทางมันวิ่งไปข้างหลังมันวิ่งไปข้างหลังไอ้โง่ไอ้ควาย กูจำทางไม่ได้แล้วด้วยเนี่ยตอนเนี้ยกูไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้อยู่ในส่วนไหนของแผนที่ผมว่าเราน่าจะอยู่ขวาสุด
อุ้ย
อีเหี้ยนี่ไง
เฮ้ยเอ้ยเชี่ยเช่
อย่าเพิ่งซ้ายขวาเร็วเร็ว
เฮ้ยผม
มันมาแล้วมันมาแล้วถอยถอยถอย
ตามผมมา ตามผมมา ตามผมมาตามผมมา
ตามอยู่ตามอยู่
เสร็จเสร็จตามผมตามผมมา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 
ตอนนี้มันตามพี่ตาอยู่มันตามพี่ตาอยู่
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่วิ่งเลย
ซ้าย
ขวาเลย ซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ยมานาจะหมดอีกแล้ว
ติดติดนะติดติดนะติดติดนะ
มานาหมดมานาหมด
มาจะหมดมาจะหมด
ตามอยู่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 ไง
เร็ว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 
ตามอยู่มันตามอยู่มันตามอยู่ตามผมมาตามผมมา
มึงไปทางไหน
ทางนี้
เดินใช้
มึงไปทางไหน
ไม่ผมรอผมรอ
มานาอยู่
ไม่มาตรงมาตรงมาตรงมึงมากูมาตรงมึงมาทางไหน
ผมรอ ผมรอผมรอ ถูกแล้ว ผมถูกแล้วถูกแล้ว พี่อยู่ไหนเนี่ย ถูกแล้วถูกแล้วพี่อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงนั้นเลย
ไม่
พี่เป็นข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่เป็นพี่ข้างหลัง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 
กูอยู่ หลังไหนวะ
ข้างหลัง ไม่ข้างหน้าเออมาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผมขอดูแผนที่ก่อนถ้าเกิดว่าตรงนี้ผมวิ่งมาแล้วเจอพี่วิน yes วิ่งไปตรง ตรงเดินตรง
แล้วก็
ตรงมันจะเจอทางแยกเลี้ยวขวา ผี ผีมาผีมาผีมาเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายซ้ายและขวาซ้ายและขวาจะเจอลิฟต์ซ้ายและขวาจะเจอลิฟต์ผีมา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 
วิ่งอยู่โว้ย
เจอลิฟต์แล้ว
ตรงแล้วใช่ปะ
เย้
เย้ในที่สุดกูก็ไม่หลงแผนที่แล้วไอ้ควายเอ้ย
แบบโอ้ย
ทุกคนผมเล่นผ่าน ฮะไอเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้เมื่อกี้ด่านเมื่อกี้ยากมากด่านเมื่อกี้ผ่านยากมากแต่สนุกมาก
เอ้า
ก็บอกแล้วว่ามันฐานยากมันเขา
ฉันอยู่ที่ไหนตอนนี้ ประตูนี้มันบอกว่าฉันต้องเปิดมัน
วินแท็กพี่ต้องไปก่อนอ่ะ
ไปไหนมาให้จบก่อนมาให้จบก่อน
อีกกี่ด่านอ่ะ
ด่านเดียวอันนี้จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เนี่ยจบแล้ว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 จบ chapter หนึ่งละ
โอเค
จบบทที่หนึ่งแล้วจบ chapter หนึ่งแล้วทุกคน
เย้
เย้
พี่จะไปไหนอ่ะ
แต่ว่า
พี่จะไปกินข้าวที่บ้าน
โอเค
โอเค
พี่เรียก
โอ้ยเหี้ยไม่งอยากจะมา jump scare กูลงท้ายอีก
เรียกแม่ง
มา
คืออะไรอ่ะ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
มึงให้กูเลือก <laughs> มึงให้กูเลือกว่าจะไปต่อเหรอ
return return to lobby ไหม
Return ดิพี่ตุ๊กตาจะไปแล้วไม่ใช่
สุดยอดเลยคุณผู้ชมด่านเมื่อกี้คือยากมากโอเคครับผมก็สำหรับในนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืม
ใช่ครับรีบกดนะครับมันยังไม่จ่ายเงินผม
<laughs> ที่สำคัญนะผมก็อย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงวันเว้นวันด้วยนะครับผมถึงแม้ผมจะไม่ลงวันเว้นวันก็ตาม
<laughs>
<chuckles>
เหลี่ยม
เอาหน้าปิดเทอมแล้วเดี๋ยวก็ว่างแล้วใครมามองหน้ากู <laughs> โอเคไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย